าย กับความเหงาที่มาเยี่ยมเยือน มันมาคอยเตือน ให้เราเศร้าใจ เมฆหมอกแห่งชีวิต
คุณจุนคะ
ครับ
นี่คุณคงลืมเอาเรียงความมาให้ฉันอ่านใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ลืมครับ เดี๋ยวนะครับ
งั้นขออ่านหน่อยสิคะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะฉบับนี้ลงชื่อว่าเหงม่วยใครกันคะชื่อนี้
อ๋อ เขาเป็นลูกศิษย์ของผมนะครับ ผมหยิบผิดครับ เป็นเรียงความของเขาครับ
เอ๊ะสอนเรียงความกันแล้วเหรอคะเนี่ย
อ๋อ ยังหรอกครับ คือลูกศิษย์ผมคนนี้นะครับ เขาเป็นคนที่มีความรู้ด้านภาษาจีน ด้านภาษาดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็ต้องอยากจะฟื้นความรู้เขานะครับ
อ๋องั้นขอฉันอ่านหน่อยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวทำไมอาจุนไม่มา
ไอ้จุนมันได้งานใหม่ทำเรียบร้อยนะฮะ
งานอะไรเดี๋ยวก็โดนก็ตุนอีกหรอก
ก็เสมียนห้างนาฬิกาฮะแต่งานนี้รับรองเลยนะครับว่าชัวร์ไม่มีตุนเด็ดขาดใต้เท้าเปาเป็นคนพาไปสมัครเองกับมือนะครับ ในห้างก็เป็นญาติๆเองกับแกครับ
เออ งั้นก็โล่งไปอีกต่อนะ แล้วเรือกิจการท่าเป็นไง
ก็ดีขึ้นมากเลยนะมีออเดอร์สั่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแต่กำไรมันก็ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าต้องเอาเงินไปลงทุนเพิ่มมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
เออแต่พวกลือก็ได้ดีแล้วเนี่ยฮะ
เออล่าครับอยู่นี้สบายดีนะฮะ
คุกก็คือคุกมันจะไปสบายได้ไง มันก็ดี มีเพื่อนใหม่ๆเยอะดีไม่เหงา
ไล่เพื่อนใหม่นี่มันดีไหมล่ะ
พอถ้าดีมันจะไปอยู่ในคุกแล้ว มือปืนงี้ค้ายางี้ฆาตกรงี้โอ้
ไล่คนเดินโพยหวยอานี่มีไหมครับ
ทะลึ่งไอ้นี่ทะลึ่ง
โอ้อา เอาไปเร็วๆนะฮะ
นี่ ถ้าเตี่ยลือเป็นผู้อำนวยการคุกนะช่วยไปบอกเตี่ยลือให้ปล่อยอาไวๆวะ
แต่เสียใจนะอาเพราะเตี่ยผมก็เป็นแค่คนเดินดินธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
อืมถ้างั้นก็เฉยเอาไว้ นะถึงเวลาเดี๋ยวอาออกไปเอง
ครับอานี่อายังไงอาอยู่นี่ก็หมั่นทำความดีมันมากๆหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้รับพระราชทานอภัยโทษเดี๋ยวคนอื่นเขาบ้างฮะ
อืมนะมึงสอนเลยนะฮะ <laughs> ติดแค่หกเดือนเนี่ยนะจะขอเขาลดอีกเหรอ เออ
หมดเวลาเยี่ยมแล้วครับหมดเวลา
ครับ ผมก็ต้องลานะครับ
ขอบใจนะนะที่มาเยี่ยม ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองวะ
ไปแล้วสวัสดีครับ
อ่านจบแล้วค่ะ
นะครับเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยล่ะค่ะ
คุณห่วงแกล้งชมผมหรือเปล่าครับผมว่าถ้าเกิดมันยังไม่ดีนะครับคุณห่วงช่วยติชมด้วยนะครับ
จริงๆนะคะเนี่ยเหมือนมืออาชีพเลย คุณนะใช้ภาษาได้สละสลวยมาก เนี่ยต้องเป็นคนที่แตกฉานนั้นนะคะถึงจะเขียนได้ ประเด็นของเรื่องก็น่าสนใจดีนะคะและการนำเสนอเนี่ยก็ง่ายๆอ่านแล้วเข้าใจง่ายดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยพูดจริงๆนะคะฉันน่าจะเป็นลูกศิษย์คุณจุนมากกว่าอีก อ่านเรื่องความของคุณแล้วก็ ยอมรับเลยค่ะ แล้วฉันก็คงจะเขียนไม่ได้อย่างนี้แน่ๆ
ผมว่าคุณห่วงถ่อมตัวเกินไปแล้วนะครับตัวผมเองก็คงจะเทียบคุณห่วงไม่ได้
ความจริงอ่ะเรื่องอย่างนี้พรสวรรค์ก็มีส่วนนะคะ บางคนน่ะฝึกแทบตายยังเขียนไม่ได้เลย เอาอย่างนี้แล้วกันเรามาแลกหน้าที่กันเดี๋ยวฉันจะเขียนเรื่องสั้น
ครับ
ตอนนี้ก็คิดคิดโครงเรื่องไว้แล้วค่ะแล้วถ้าเขียนเสร็จจะให้คุณอ่านนะคะ
ยินดีครับด้วยความยินดี
งั้นฉันไม่รบกวนแล้วนะคะ
ครับ
ช่วยอ่านด้วยนะคะ
ครับ
โอ้ไอ้ปะเจ้านี่จำได้แม่นยำเลยคงว่าเป็นจะไว้มีทิ้งจ็อกกี้แล้ววิ่งตัวเปล่าเข้าไปว่าไอ้ตัวนี้เลย เอ๊ะโอ้แต่ไอ้น้องอมแอมมึงช่วยเสียแน่แน่เที่ยวนี้เที่ยวแล้วเที่ยวสามเที่ยวสามจำได้ เออ
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไงวะ
อาเซ็งมันยังไม่วะ
สบายดีเว้ยไปถามถึงเองด้วยข้าเลยบอกว่าเองสบายดีได้งานทำเรียบร้อยแล้วใจก็เลยโล่งอกไป
เออ เออ เราอยากไปเยี่ยมเขาเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยเองจะไปเองก็รีบไปเถอะนะเว้ยเดี๋ยวแกพ้นโทษมาก่อนแล้วเองจะออกไปเยี่ยมไอ้จน
แล้วโทษแกเหลือเท่าไหร่
อืม ต้องประมาณ สามสี่เดือนเห็นจะได้อะ
สามสี่เดือนเหรอ
เฮ้ย หิวมากเลยสั่งอะไรกินหัว
เฮ้ยไม่อะเรายังไม่หิวเท่าไหร่เลย
เออนะกินไปเลยเหอะเดี๋ยวเข้าไปให้เกียรติเดินมาอีกใครนั่งพิมพ์เสื้อที่บ้านต่อด้วย
เออก็ได้ก็ได้แล้วนายเอาอะไรอ่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่า
เท่าแก่ครับ
นะ
เหมือนเดิมสองโอเลี้ยงหนึ่งครับ
จะไปรู้ของแก่ได้ยังไงอ่ะอย่างเราไม่กินยังไง
ก็อะไรก็ได้เท่าแก่ที่มันถูกๆครับโอ้
อ๋อให้น้ำแข็งเปล่าสอง
ข้าวข้าว
ข้าวเท่า
ข้าว
อ๋อข้าวเหรอเอาเอาข้าวข้าวอย่างถูกถุงละสองจานนะหนองว่ะเออเออ
แก่
แหมไอ้ลูกคนนี้มันกตัญญูเว้ย
ป่ะ มาช่วยถือ
เออใจเว้ย
อืม
เฮ้ยจุน
หืม
จะสิ้นเดือนแล้วทำไงดีวะ เมื่อวานข้าเจอคุณนายนายเขาก็ทวงมาด้วยไหนค่าเช่าบ้าน ค่าเงินกู้ที่กู้ใหม่
อืมจริงว่ะทำไงได้แล้วเพิ่งไปทำงานได้อาทิตย์กว่าๆเอง เออนายก็พอจะมีไม่ใช่เหรอเสื้อออกจะขายดิบขายดี
ใช่เองเพิ่งไปรับออเดอร์เสื้อมาตั้งสามร้อยตัวเนี่ย เงินมันก็เลยไปจมในต้นทุนนั่นหมดเลยว่ะ
ตายแล้วเว้ย สงสัยข้าวเนี่ยกลับมาจนตรออีกแล้ว เอ้ย
พี่จุนอ่านเรียงความของมวยแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเออ อ่านสิจ๊ะอ่านแล้วจ้ะ เฮ้ยอโป๊เดี๋ยวไงค่อยคุยกันนะ
เออ เออตามสบายเลยเพื่อน อะไรเลยนะมึง ตามสบายนะจ๊ะ
แล้วพี่จุนเอามาหรือเปล่าคะ
เออ คือ
คืออะไรอะคะทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ ต้องไม่ได้อ่านแน่ๆเลย
อ่านจ้าอ่านสิจ๊ะทำไมจะไม่ได้อ่าน
อ่านแล้วไหนล่ะคะ
คืออย่างนี้คือพี่อ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย ทีนี้มัน เออสงสัยจะอยู่ที่ร้านกาแฟ
อะไรนะคะ อีกแล้วเหรอ
เออพี่พี่ขอโทษจริงๆพี่สับเพ่าเองเดี๋ยวพี่ไปเอาให้แป๊บเดียวนะ เราแป๊บเดียวเดี๋ยวมา พวกแก เห็นเรียงความของผมไหมครับเป็นกระดาษนะครับ
ยังเบื่อ
เรียงความครับ
ยัง
ผมวางเรียงอยู่บนโต๊ะครับเป็นกระดาษเหมือนจดหมายสามสี่แผ่นนะครับ
เป็นยังไงวะ
คือลูกศิษย์ของผมเขียนนะฮะมันเหมือนจดหมายฮะเป็นแผ่นๆนะครับ ฮะเก็บไว้ป่ะครับ
อ๋อเก็บแล้วเก็บแล้วอาซิวจัดการเรียบร้อยแล้ว
แล้วอยู่ไหนแล้วแก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่รู้มันหมดหรือยังมาดูสิเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ก็ นี่ เหลืออยู่แค่นี้อ่ะ
เฮ้ย
เออ
ตายแล้ว
ทำไมวะ
ทำไงอะ เหลือแค่นี้จ้ะ
บ้า ยังมีหน้ามาเยาะเย้ยอีก ฉันเกลียดพี่จุน พี่รู้ไหมว่าฉันพยายามกับมันมากแค่ไหนอะ
เออน้องมุ้ยครับพี่ขอโทษน้องมุ้ย
พี่จุน มีเรื่องอะไรกันนะพี่จุนฮะ
เพราะความทุยของพี่เองอ่ะ พี่เอาเรียงความของน้องมุ้ยมาอ่านแล้วพี่ก็ได้ไปลืมที่ร้านกาแฟพอพี่กลับไปนะเถ้าแก่ก็ไปเผาเหลือแค่นี้
พี่จุนรู้เปล่าเห็นมวยเขียนตั้งเดือนนึงน่ะกว่าจะเสร็จน่ะ
พี่ขอโทษ พี่ไม่มีอะไรจะแก้ตัวอีกแล้ว
นี่มันเสียความรู้สึกกันจริงๆเลยนะ เสียแรงด้วยเห็นมวย
เออน้องหงมันเสียแรงไงจ๊ะ
ก็คิดเอาเองแล้วกันเรื่องนี้
เฮ้ย คิดมากเดี๋ยวผมร่วงหัวล้านไข่ดาวหรอกมึง <laughs> อ้าว คุณนาย เชิญเลยครับเชิญเลยนะครับคุณนายที่เคารพรักคิดว่าเป็นบ้านของตัวเองเลยนะครับตามสบายนะครับ
เหมือนจริงๆ เอออโปนี่หน้านายนี่มันเหมือนใครสักคนหนึ่งนะแต่ว่านึกไม่ออก
พูดอย่างนี้อีกแล้วเหรอคุณนายแล้วเมื่อไหร่คุณนายจะออกสักทีแล้วครับว่าหน้าผมนี่เหมือนใครกันแน่ระหว่างหลิวเตอร์หัวกับโจรใช่ปะ
อุ้ยนี่ก็เกินไปไม่ต้องไปนึกไปนักมันแล้วจะเหมือนใครก็ช่างเถอะนี่มาคุยธุรกิจกันดีกว่า
อะไรคุณนายจะพูดวันนี้เลยเหรอ
อะไร ก็วันนี้มันสิ้นเดือนแล้ววันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะยะ
ก็รอให้มันสิ้นเดือนสนิทกว่านี้สักนิดนึงไม่ได้เหรอครับคุณนายสักวันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเลยเป็นไง
เออเออเอออุ้ยเลยไปไกลเลยนี่ไม่ต้องมาเล่นลิ้นนะมานี่จะคิดให้ฟัง เงินยืมนะแปดพัน ใช่ไหมแล้วก็ดอกร้อยละยี่สิบก็บวกเข้าไปอีกเท่าไหร่นะพันหกใช่ไหมอ่ะนี่รวมทั้งหมดเป็น
มานี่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 คุณนายผมคิดให้ดีกว่านะครับเออแปดพันนะบวกกันอีกพันหก เท่ากับนี่เก้าพันหก
อ่าแล้วก็เดือนนี้ค่าเช่าห้องอีกสองพันเออคิดไป
แล้วอะไรอีก บวกอีก สองพัน
อืม
จะเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทถ้วนครับ
เออดีขอบใจ
เออนี่คุณนายให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีบไปกด เอ ที เอ็ม ให้คุณนายคุณนายรอผมแป๊บนึงนะครับจะรีบเอามาถวายงานโดยด่วนเลยนะครับคุณนาย
กี่โมง
เออคือตอนเช้าเนี่ยธุรกิจผมยุ่งมากเลยนะครับมีประชุมเต็มไปหมดเลยเอาเป็นว่า
อืม
บ่ายๆก็แล้วกันนะคุณนายนะ
อ่ะบ่ายก็บ่ายแต่อย่าเกินบ่ายสามนะเดี๋ยวธนาคารปิดเอาเงินไปเข้าไม่ทันน่ะ